ก็นะ
สวัสดีครับ พวกผมกลุ่ม SOTA นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง End to End Data Solution with เอ ดับเบิลยู เอส นะครับ Agenda ของพวกเราจะมีดังนี้นะครับ part แรกจะเป็นในส่วนของ Data Engineering นะครับ part ที่ สอง เป็น Data Science นะครับ part ที่ สาม เป็น Data Visualize นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอนำเสนอภาพ High Level Solution ของพวกเราก่อนนะครับ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดของวิธีการหรือเครื่องมือของพวกเรานะครับ จะประกอบไปด้วย สี่ ส่วนหลักๆนะครับ คือ ฝั่ง Data Source อี ที แอล Stage Data Storage แล้วก็ User นะครับ ก็คือผู้ใช้งาน ในส่วนของ Data Source นะครับ พวกเราใช้เป็น Amazon เอส สาม นะครับ เป็นตัวเก็บข้อมูล และยังมีการใช้ Scopus เอ พี ไอ ในการดึง Data นะครับ ในส่วนของ อี ที แอล Stage นะครับ เราจะใช้เป็น Amazon SageMaker นะครับ ในการทำ อี ที แอล ทั้งหมดนะครับ ส่วนที่ สาม คือ Data Storage นะครับ เราจะใช้เป็น Amazon Redshift นะครับ เป็นตัวเก็บ Data ที่ถูก transform แล้ว สี่ นะครับ ส่วนของ User นะครับ เราจะทำการต่อเข้ากับ Database ที่เราเก็บข้อมูลไว้ ไปทำเป็น Data Visualize ด้วย จี พี และและ Power บี ไอ และอีกและยังนำไปใช้เป็นโมเดล Machine Learning อีกนะครับ โอเคครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราก็ได้ทำเอ่อกระบวนการ อี ที แอล นะครับ มันเป็นกระบวนการพื้นฐานในการแปลงข้อมูลดิบนะครับ เพื่อให้โหลดเข้าสู่เอ่อ Database ได้นะครับ เริ่มแรกเลยครับ เราก็คือเราไปสร้าง เอส สาม Bucket ก่อนครับ จากนั้นก็อัปโหลด source file ทั้งหมดขึ้นไปบน Amazon เอส สาม นะครับ และใช้ Scopus เอ พี ไอ ในการดึง Data เข้ามา และนำไป transform ในขั้นตอนต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่จะไปขั้นตอนการ transform data นะครับ ผมขออธิบายวิธีการใช้ เอ พี ไอ สอง ตัวนี้ก่อนนะครับ เอ พี ไอ ตัวแรกนะครับ เอ พี ไอ ตัวนี้ชื่อว่า Search เอ พี ไอ นะครับ ซึ่งตัวนี้จะไปดึง Author ทั้งหมดนะครับ ที่เก็บอยู่ใน Database ของ Scopus นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ เอ พี ไอ ตัวที่สองครับ ชื่อว่า Retrieval เอ พี ไอ นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ การใช้ก็คือเราจะทำการ input Scopus ไอ ดี ที่ได้จาก เอ พี ไอ แรก เพื่อไปดึง paper จำนวน ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า ชิ้นนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย field ที่สำคัญต่างๆ เช่น Title Scopus ไอ ดี อี ไอ ดี Cover Date Cover Display Date Aggregation Type และอื่นๆ นะครับ ต่อมาเป็นกระบวนการ transformation นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราคือเราเนี่ยไปสร้าง Notebook Instance จาก Amazon SageMaker นะครับ ต่อมานะครับ เราได้ทำการดึง JSON ไฟล์จาก เอส สาม เข้ามา transform บนโน้ตบุ๊กที่เราสร้างไว้นะครับ และทำการ transform Scopus ไฟล์ที่ดึงมาจาก เอ พี ไอ นะครับ ซึ่งจาก Data Source ทั้งสองนี้ครับ เราได้ทำการแปลง JSON เพื่อเป็น Data Frame ครับทำให้สามารถไปใช้งานต่อได้ง่ายนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการโหลด Data เข้า Database นะครับ ในตอนแรกนะครับผมได้สร้างเอ่อ เอ ดับเบิลยู เอส CloudWatch ขึ้นมานะครับ เพื่อจะ monitoring cost นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ก็สร้าง Database ขึ้นมานะครับ เพื่อเอาไว้เก็บข้อมูลและกำหนดให้เป็น Public Access ครับ จากนั้นก็โหลดข้อมูลที่ถูก transform ทั้งหมดเข้า Database เพื่อที่จะนำไปทำโมเดลและทำการ Visualize ต่อไปนะครับ โอเคครับ ขอจบการนำเสนอ part Data Engineering เพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการนำเสนอเรื่อง Data Science ครับ
สวัสดีครับ ต่อไปผมจะมานำเสนอใน part Data Scientist นะครับ ใน part นี้นะครับ ทางกลุ่มเราได้เลือกใช้โมเดลที่เป็นตระกูล Unsupervised Machine Learning Model นะครับ โดยมีชื่อโมเดลว่า K-means Clustering โมเดลนี้นะครับจะทำการแบ่งกลุ่มหรือว่า cluster นะครับ affiliation ตามพฤติกรรมการตีพิมพ์ของแต่ละ affiliation นะครับ โดยที่เราจะใช้ สาม ฟีเจอร์ในการ cluster นะครับ ฟีเจอร์ฟีเจอร์แรกก็คือ frequency นะครับ frequency นี้ก็คือจำนวน paper ทั้งหมดที่ตีพิมพ์นะครับในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในแต่ละ affiliation ฟีเจอร์ที่ สอง ก็คือ total cite นะครับ total cite ก็คือผลรวมจำนวนการ cite นะครับของทุกๆ paper ในแต่ affiliation ฟีเจอร์สุดท้ายก็คือ recency นะครับ recency ก็คือระยะเวลาที่มีการตีพิมพ์ครั้งล่าสุดนะครับ ห่างจากจำนวนวันณวันนี้นะครับ เป็นจำนวนกี่วัน เราก็จะใช้ สาม ฟีเจอร์นี้นะครับในการสร้างโมเดล K-means Clustering โดยที่จากกราฟนะครับจะเห็นได้ว่าในกราฟ Elbow Method ทางด้านซ้ายนะครับ จะเห็นได้ว่าจำนวนคลัสเตอร์ที่ดีที่สุดนะครับ ที่จะใช้ในการคลัสเตอร์นี้จะมีทั้งหมด ห้า คลัสเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการ visualization ของคลัสเตอร์ต่างๆ ใน K-means Clustering นะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีทั้งหมดนะครับ ห้า คลัสเตอร์นะครับ โดยโดยที่แต่ละคลัสเตอร์ก็จะมี property ที่แตกต่างกันนะครับ โดยที่ใน part visualization นี้จะทำการอธิบายการใช้แดชบอร์ดนี้ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นการนำเสนอนะครับใน part data visualization ครับ
ครับ ต่อไปจะเป็น part visualization นะครับ โดยนายน้ำมนต์ ถาวรนันท์นะครับ ก็จะ อันนี้จะเป็นตัว dashboard ที่ทำมาหลังจากการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มาจากทั้งทางจากทาง MyCourseVille ของอาจารย์ แล้วก็จะเป็นของทางที่เราไปทำการ web scraping มานะครับ ก็ได้ออกมาเป็น thesis ทั้งหมด เจ็ดหมื่นเก้าพัน thesis ครับ แล้วก็มีสังกัดเนี่ยของผู้เขียนเนี่ยทั้งหมด ห้าหมื่นสี่พัน สังกัดครับ โดยที่ แดชบอร์ดตัวนี้จะประกอบไปด้วยกราฟ ห้า ประเภทนะครับ ก็อย่างแรกเนี่ยจะเป็น heat map ครับ อันนี้จะบอกว่ามี thesis เกิดขึ้นเนี่ยที่มี paper เกิดขึ้นเนี่ยที่ไหนมากที่สุดนะครับในโลก ก็จะเห็นว่ามันมีความค่อนข้างหนาแน่นเลยเนี่ยที่ ฝั่งของยุโรปแล้วก็ประเทศอเมริกาโซนอเมริกานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนเอเชียที่เป็นของไทยที่จะมี Data จากทางจุฬาลงกรณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของกราฟต่อไปก็จะเป็น top ห้า ของ Publisher ครับ ก็จะมี list ของ Publisher ทั้งหมดก็ที่เยอะที่สุดก็คือ Elsevier ครับ Elsevier ครับ แล้วก็ลำดับต่อไปเนี่ยจะเป็น Publication Proportion ครับ ก็จะบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยใน Data ที่เรา scrape มาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น Journal ครับ มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็รองลงมาจะเป็น Conference ครับ แล้วก็ Book ครับผม แล้วก็ต่อไปจะเป็น Word Cloud นะครับ ก็ Word Cloud เนี่ยก็จะแสดงให้เห็นเทรนด์นะครับ ถึงตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ก็จะเห็นว่าจะมีเทรนด์เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดเราตัดคำที่ค่อนข้างเป็นคำกลางๆ หรือว่าเป็นเรื่องของพวกโมเดลออกไปนะครับ ก็จะเห็นว่าสายวิทย์ค่อนข้างมีความนิยม แล้วก็เรื่องอย่างโควิด หรือว่าเรื่องสุขภาพคนป่วยเนี่ยครับ ก็เริ่มเป็นเทรนด์มากขึ้น ก็จะเห็นว่ามี paper เกี่ยวกับด้านสุขภาพเนี่ยค่อนข้างมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปเนี่ยจะเป็น top ห้า thesis trend จากในแต่ละปีนะครับ ก็ตัวนี้ครับก็จะแสดงให้เห็นว่าหลังๆเนี่ยเทรนด์ที่มาเยอะๆเลยอะครับคือ multidisciplinary นะครับ แล้วก็รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นพวก medicine นะครับ แล้วก็ chemistry ครับ ซึ่งตัวนี้ครับอาจารย์ก็สามารถที่จะเข้ามาปรับได้นะครับว่าอยากดูเทรนด์ของปีไหนหรือว่าอยากดูตั้งแต่ในช่วงไหนนะครับอืมครับผม ลำดับต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับ affiliation ครับ ก็ตัวเนี้ยเราจะมีสองกราฟหลักๆนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ อันแรกเนี่ยครับเป็นจะเป็น box ที่บอกว่าจำนวน subject area ที่เรามีเนี่ยก็คือแบบพวก category ของตัว thesis นะครับ เรามีทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบหก category นะครับ ส่วนกราฟด้านข้างเนี่ยมันคือกราฟที่สามารถบอกเราได้ว่าประเทศไหนเนี่ยค่อนข้างที่จะทำ thesis ในด้านนั้นๆน่ะเหนือกว่าประเทศอื่นๆนะครับ ซึ่งเส้นเนี่ยเส้นศูนย์เนี่ยครับคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือ average ของทั้งโลกนะครับ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นชื่อประเภทที่ประเทศนี้ค่อนข้างจะมีเยอะนะครับ ถ้าเราลองดูตัวอย่างของอย่างอันเนี้ยครับเป็นของประเทศเบลเยียมก็เห็นว่าเขาจะค่อนข้างเด่นในด้าน ortho แล้วก็ statistic มากกว่าประเทศอื่นถึงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม ก็สามารถที่จะเลือกเลือกประเทศอื่นๆเพื่อดูได้นะครับว่าตอนเนี้ยเพราะว่าถ้าถ้าเราดูตรงๆบางทีเราอาจจะไม่เห็นเปอร์เซ็นต์การการความแตกต่างนะครับ แล้วก็อาจจะคิดว่าประเทศนี้อาจจะไม่ได้เด่นด้านนะขนาดนั้น แต่จริงๆแล้วเมื่อเทียบกับทั้งโลกอ่ะเขาอาจจะเด่นกว่าครับ ก็ลำดับต่อไปก็จะเป็น paper by affiliation ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นจำนวน affiliation ที่เรามีนะครับ แล้วก็จะจะบอกว่าเรามี ข้อมูล paper เนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะครับของของแต่ละ affiliation นะครับ ก็จะเห็นว่าของจุฬาลงกรณ์เนี่ยเราจะมีมากที่สุดครับ แล้วก็จะมีอ่าอันดับต้นๆเนี่ยก็จะเป็นของประเทศไทยหมดเลยนะครับ ก็จะมีความ bias ในข้อมูลเล็กน้อยครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอันนี้จะเป็นกราฟจากของทาง K-means นะครับที่เป็น Machine Learning ที่ทีมเราได้ทำนะครับ ก็เราเราจะมีเราจะสามารถเลือกจำนวนคลัสเตอร์ที่เราจะแบ่งได้นะครับ ก็จะได้train ไว้แล้วก็มีตั้งแต่ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก นะครับ ซึ่ง ตัวที่ให้ค่า ดีที่สุดอะครับก็คือ ด้วยด้วย elbow method นะครับ ก็จะเป็นห้า cluster ครับ แล้วก็เราสามารถฟิลเตอร์ได้ด้วยว่าเราอยากดูที่คลัสเตอร์ไหนนะครับ ก็อย่างในกรณีนี้คลัสเตอร์ที่น่าสนใจก็อาจจะเป็นคลัสเตอร์ที่ หนึ่ง ที่ มีจะเห็นว่า Data ค่อนข้างกระจายแล้วก็ค่อนข้างเยอะนะครับ จะเป็น Data ที่ส่วนที่มี จะมีการ cite ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการตีพิมพ์ paper ค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็จะสามารถปรับดูตรงนี้ได้ แล้วอันนี้ก็จะเป็น average ของกลุ่มนี้นะครับ ว่าตัวนี้จะมี recency เท่าไหร่ มีจำนวน paper เท่าไหร่ หรือว่ามีจำนวนการถูก cite เท่าไหร่ครับ ก็สามารถดูที่ scorecard ตรงนี้ได้นะครับ ครับ ก็ทีมเราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ